โคตรพิมหากาพย์น้ำแข็งใสแบบ Delivery มาแล้วค่ะ
และนี่ก็คือโหมด Crazy Skill ที่จะทำให้ skill ทุกอย่างของแต่ตัวละคร บ้า
และใครที่สนใจจะกินน้ำแข็งอาจจะเติมคูปอง ROV นะคะ ก็นี่เลยค่ะ เพจพ่อมด Clever Pay ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย
เอานี่ไปกิน
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะใช้แค่ Open ไอ ดี ค่ะ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะ จิ้มเลยลิงก์ข้างล่าง
ดูกี่รอบกูก็สงสารมาหลอดเหลือเกิน
น้ำแข็งใสแบบ Delivery มาแล้วค่ะ
ดิจิตอล
Everyone want to eat the น้ำแข็งใส ไปแล้วค่ะ เย็นขึ้นหมอง หรือบางครั้งเราก็มีบริการประจำจุดนะคะ
ดิจิตอล ดิจิตอลอาจารย์อะไรวะเนี่ย
สนใจไหมคะฟอเรนน้ำแข็งใสจ้า
เย็นขึ้นหมอง
น้ำแข็งใสของเรานะคะรับประกันความเย็นและความหวานค่ะ
โอ้ย โอ้ย
ดังนั้นเปิดบริการน้ำแข็งใส Delivery มาแล้วค่ะ
อย่านะ ดิจิตอล
ลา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 สนใจไหมคลิกซี่แหมแลดูภูมิใจเนาะกับ ulti ที่เดินได้ เหมือนก๊อปกูเลยอ่ะ อุ๊ยตายไว้กรี๊ดลูกค้ามากันแล้ว
ดิจิตอล
ตั้งแผงขายของค่ะ
ดิจิตอล
น้ำแข็งใสหวานหวานเย็นเย็นหวานเจี๊ยบเย็นเจี๊ยบมาบริการแล้วค่ะ
ดิจิตอล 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 ซูมปิ้ว โอ้ย
ลูกค้าก็ให้การต้อนรับดีมากเลยค่ะ
โอ้ย
ดังนั้น หนูอลิสสนใจกินน้ำแข็งใสเย็นๆไหมคะ
ปล่อยกูไป เออ
บ้าใครมันทำทีมึงกูวะใหญ่คุณรู้เลยจ้ะ
อ้าว ลิเลียนา น้ำแข็งใสค่ะ แข็งเลยไหมคะ
ดิจิตอล
แข็งเลยไหมคะ
ดิจิตอล ดิจิตอลดิจิตอลกูลำแบบดิจิตอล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 กูลำแบบดิจิตอลดิจิตอล
แหม่แหม่แหม่ลูกค้ามารอซื้อน้ำแข็งใสอยู่หน้าบ้านแบบนี้
ดิจิตอล ดิจิตอล
ไม่บริการไม่ได้แล้วค่ะ
ดิจิตอล
น้ำแข็งใสเคลื่อนที่มาแล้วค่ะเอลซู
ปล่อยกูไปได้โปรด ปล่อยกูละโอ้ย
เอ ลซู อลิสมานี่ค่ะ
กูอีกแล
น้ำแข็ง้ใสเคลื่อนที่อลิส
ว กูอีกแล
อลิสน้ำแข็ง้ใสเคลื่อนที่ไหมคะหนูน้อยน่าจะชอบกินเนาะเอาไปค่ะ
ว กูไม่แดก กูไม่แดก
น้ำแข็งใสเคลื่อนที่
นี่ยัดหน้าไปทีนึงกูไม่แดกน้ำแข็งใส
ดูเหมือนว่าคุณฟอเรนติโนนี่จะชอบกินน้ำแข็งใสมากๆเลยนะมาใช้บริการทุกวันเลยน้ำแข็งใสค่ะคุณฟอเรนอร่อยถูกใจเย็นเจี๊ยบไหมคะ
ดิจิตอล ดิจิตอล ดิจิตอล
ซูมปิ้ว
นี่ลิเลียนาตีคองเหนื่อยๆร้อนๆสนใจกินน้ำแข็งใสไหมคะเย็นๆเลยนะ
บลู บลู ยา ยา
อืมไม่มีคนเอาคองใช่ไหมไม่มีคนเอาคองงั้นเอาเองก็ได้วะตีคองตีคอง
ย ยา ยา
เออ ตีคองตีคองตีคอง
ยา
มันจะมีเตียวเซียนบ้างไหนที่มา solo God Slayer บ้างวะเนี่ยตีล่าอ้าวซาต้ามาจากไหนวะ
ยา ยา
กูไม่ได้สนใจอะไรหรอกแต่กูว่าในอนาถเสียง God Slayer เหลือเกิน
เกมจะจบแล้วสนใจกินน้ำแข็งใสเย็นๆไหมคะ
โอ้ ย
โห
อีคิกซี่เห็นไหมขนาดมึงยังก๊อปแข่งกูเลยแล้วมาบอกว่ากูก๊อปโด
ก็ขาแข็ง นี่ เออ
โทษทีนะพอดีมันเป็น item ให้ซื้อกูไม่ได้ก๊อป skill เหมือนใครบางคนน่ะสุดท้ายแล้วก็ชนะแบบน้ำแข็งใสเย็นเจี๊ยบค่ะ
ปอลอสำหรับคนที่ต้องการจะเล่นโหมดนี้นะคุณสามารถคลิกเล่นได้ที่หน้าเกมเลยชื่อโหมดว่า Crazy Mode มันจะทำให้ skill ทุก skill ของคุณนั้นเป็นบ้าแต่คุณต้องเตรียมยาพาราและก็กระโถนอ้วกเตรียมมาเยอะๆเลยถ้าคุณเจอทูเลนเมื่อไหร่ ตุย